เครือข่ายผู้บริโภค มูลนิธิเพื่อผู้บริโภค รณรงค์ให้ความรู้ประชาชน เข้าใจกฎหมายองค์การอิสระเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภค หวังรัฐบาลหยิบร่างพระราชบัญญัติองค์การอิสระคุ้มครองผู้บริโภคเข้าสภาพิจารณา มูลนิธิเพื่อผู้บริโภค เครือข่ายผู้บริโภคโซนรัตนโกสินทร์ประกอบด้วย เขตพระนคร เขตดุสิต เขตพญาไท เขตบางซื่อ เขตปทุมวัน เขตราชเทวี เขตสัมพันธวงศ์ เขตบางรัก และเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย จำนวนกว่า 50 คน เดินรณรงค์ให้ความรู้กฎหมายองค์การอิสระเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภค หวังให้ผู้บริโภคตื่นตัว บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ โดยใช้ขบวนการยอดมนุษย์พิทักษ์ผู้บริโภค เป็นตัวแทนในการรณรงค์ เพื่อสื่อให้เห็นว่าองค์การอิสระผู้บริโภค จะเป็นตัวแทนในการปกป้องผู้บริโภคที่ถูกเอารัดเอาเปรียบ
วันนี้ค่ะวันที่ 12 กันยายน 2554 มาบอกกันทำไมว่าวันนี้เป็นวันอะไร ก็เพราะว่าวันที่ 27 กันยายนที่จะถึงเป็นวันสุดท้ายแล้ว ที่จะชี้เป็นชี้ตายชะตาชีวิตของผู้บริโภค ว่าเราเนี่ยจะอยู่ทนกับความทุกข์ความยากความลำเค็ญกันอีกต่อไปหรือไม่ ถ้าเราไม่เกิดองค์การอิสระผู้บริโภค กฎหมายของภาคประชาชน กฎหมายองค์การอิสระผู้บริโภคนะคะ ถือว่าเป็นกฎหมายที่ประชาชนในประเทศเนี่ยร่วมกันลงลายมือถึง 10,000 รายชื่อเสนอให้กับรัฐสภาพิจารณาออกเป็นกฎหมาย แต่วันนี้ค่ะ ผู้บริโภคใจหายใจคว่ำกันอีกแล้ว เพราะหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาล กฎหมายของเราต้องกลับมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งวันที่ 27 กันยายนนี้เนี่ยถือว่าเป็นวันสุดท้ายแล้ว ที่ว่าถ้าเกิดรัฐสภาไม่เอากฎหมายเข้าเราไปพิจารณา กฎหมายของเราจะตกลงไป และเราต้องทนทุกข์ทรมานกับความเอารัดเอาเปรียบในสังคมขณะนี้
นอกจากนี้แล้วยังมีกิจกรรมรับเรื่องร้องเรียนนอกสถานที่ของศูนย์พิทักษ์สิทธิผู้บริโภค มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคใน 7 ประเด็นคือ ด้านการเงินการธนาคาร ด้านบริการสาธารณะ ด้านที่อยู่อาศัย ด้านบริการสุขภาพ ด้านสินค้าและบริการทั่วไป ด้านสื่อสารและโทรคมนาคม และด้านอาหารยาหรือผลิตภัณฑ์สุขภาพ กิจกรรมในวันนี้มีผู้ให้ความสนใจจำนวนมากและในวันพรุ่งนี้ทางเครือข่ายภาคประชาชนและเครือข่ายองค์กรผู้บริโภค นัดรวมพลติดตามความคืบหน้า การนำกฎหมายภาคประชาชนจำนวน 9 ฉบับขึ้นพิจารณา โดยมีกิจกรรมรณรงค์ปล่อยลูกโป่ง สานฝันสานพลังผู้บริโภค บริเวณหน้าทำเนียบรัฐบาลในเวลา 9:30 น.ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวได้